เอาภาพพวกนี้ มาอวดอ้างอวดศักดาอวดบารมีนะ ในการที่ คุยโม้ว่าตัวเองเนี่ยมีทนายความ ที่จะมาช่วยคดี ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า อีเถิกเนี่ยกับผัวเนี่ย แทบไปกราบตีนพี่เบิ้มเลยซ้ำไป ให้มาขอร้องเป็นทนายความให้ เพราะชุดเดิมเนี่ย เขาไม่เอาด้วยแล้ว นะ และอีเถิกเนี่ยกับผัวเนี่ยนะไปกับใครผมยังรู้เลย นะไปกราบไปงอนขอร้องเลยมาช่วยมาเป็นทนายให้หน่อยเถอะ เพราะฉันเนี่ยไม่มีใครจะเอาแล้ว วันนี้ก็มีเรื่องราวน่าสนใจ นะครับสำหรับอีเถิกโดยเฉพาะด้วยวันนี้อีเถิก นะอีเถิกสำคัญมากวันนี้ก็ อยากจะพูดถึงอีเถิกเนี่ยนะ เป็นพิเศษนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราแฟนคลับ ของพี่น้องโคนันเมืองไทยเข้ามาดูจำนวนมากแล้วก็ ผมจะพูดถึงอีเถิกนะ ซึ่ง มีสาระและแก่นสาร พอสมควรสำหรับอีเถิกนะ อีนางฟ้านะ เนื่องจากว่าอีเถิกเนี่ย ได้มีการนำรูปนะครับ ของท่าน รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่านสุชาติตันเจริญ ที่มี ทนายเบิ้มเนี่ย นะครับ ไป เขาเรียกอะไร ไปสวัสดี นะครับไปสวัสดี โดยที่เอามาอวดบารมีว่า อีเถิกเนี่ยตอนนี้มีทนายมือหนึ่งระดับประเทศ อย่างทนายเบิ้มนะหรือทนายสุรชัย โดยมีการเอาภาพของทนายเบิ้มเนี่ย ได้เข้าพบรองประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือนักการเมืองชื่อดังก็เรียกว่าเป็นพ่อของคุณมดดำนะ แล้วก็เอาไปโพสต์นะให้ เอฟ ซี ของตัวเองเนี่ยเห็นว่าตอนนี้ นะครับ ตัวเองเนี่ยมีทนายมือหนึ่งระดับประเทศเข้ามาดูแลคดีนะครับให้อีเถิกนะกับพวก นะในคดีฆ่าเด็กคนหนึ่ง พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า โดยปกติแล้วเนี่ย กระบวนการยุติธรรมนะครับ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ไม่มีใครสามารถใช้ความเป็นเส้นสายของนักการเมือง เข้ามา ทำลายกระบวนการยุติธรรมได้อย่างล้านเปอร์เซ็นต์ อีเถิกคิดว่าตัวเองเนี่ยได้ พี่เบิ้มเนี่ยนะครับ ไปเป็นทนายแล้วจะรอดจากการ ติดคุกติดตาราง ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า จริงๆผมบอกให้เลยก็ได้ ทีมงานพี่เบิ้มเนี่ยกับทีมงานของชมรมนิติกรรม ก็รู้จักกันเป็นอยู่ดีแล้วทางทนายความก็รู้จักกัน ในฐานะที่เคยขึ้นลงขึ้นศาลกันมาหลายแห่งก็รู้จักกันเป็นการเขาเรียกว่าทั้งส่วนตัวทั้งในการพบปะในในในกระบวน ทางศาลเนี่ยก็เจอกันหลายแห่ง รู้จักกันมามือหนึ่งของ ทนายมือหนึ่งของชมรมนิติกรรม นะก็สนิทกับพี่เบิ้มเป็นอย่างดีให้เกียรติซึ่งกันและกัน รู้ว่าพี่เบิ้มเป็นคนยังไงนะครับ ไม่มีครับพี่เบิ้มที่จะเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวพันกับการ ยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม การต่อสู้คดี นะครับทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยตั้งแต่ชั้นอัยการชั้นศาลเนี่ย ก็สู้ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมด้วยพยานหลักฐาน ไม่ใช่ด้วยเพราะอาศัยบารมีของนักการเมือง นะครับผมเนี่ยนะ รู้จัก แล้วก็สนิท กับท่านเสรีพิสุทธิ์เตมีเวท ก็ไม่เคยแอบอ้างท่าน เอามาใช้ นะทั้งทั้งที่ท่านเป็น ถึงประธานกรรมาธิการปปช แล้วผมเองก็เคยเป็นที่ปรึกษาของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมีเวท ในกรรมาธิการปปชนะ รู้จัก นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในการเมืองเยอะแยะมากมาย เอาง่ายๆว่ารู้จักเยอะแยะ มา มากกว่าพี่เบิ้มรู้จักอีก นะแต่ผมก็ไม่เคยเอาการเมืองมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในด้านของกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นในชั้นสอบสวนหรือชั้นอัยการหรือชั้นศาล ทุกอย่างเนี่ยคือเราสู้กันตามกระบวนการยุติธรรมด้วยพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ทั้งพยานบุคคลพยานสิ่งแวดล้อม เราไม่ใช่อีเถิก ที่เป็นแค่เขาเรียกอะไร ชาวบ้านธรรมดา นะ ที่เสอะ เอาภาพพวกเนี้ย มาอวดอ้างอวดศักดาอวดบารมีนะ ในการที่ คุยโม้ว่าตัวเองเนี่ยมีทนายความ ที่จะมาช่วยคดี ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า อีเถิกเนี่ยกับผัวเนี่ย แทบไปกราบตีนพี่เบิ้มด้วยซ้ำไป ให้มาขอร้องเป็นทนายความให้ เพราะชุดเดิมเนี่ย เขาไม่เอาด้วยแล้ว นะ และอีเถิกเนี่ยกับผัวเนี่ยนะไปกับใครผมยังรู้เลย นะไปกราบไปงอนขอร้องเลยมาช่วยมาเป็นทนายให้หน่อยเถอะ เพราะฉันเนี่ยไม่มีใครจะเอาแล้ว ดังนั้นเนี่ยอย่าเสอะ เอาสิ่งที่แอบอ้าง มาใช้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไอ้สองตัวเนี่ย มันไม่เคยสำนึกในความผิดที่ตัวเองก่อ ไม่เคยรู้ชะตาชีวิตตัวเองว่าตัวเอง นะลูกของตัวเองเนี่ยต่อไปใครจะเป็นคนเลี้ยง ไม่เคยสำนึกในความเป็น ผู้มีเขาเรียกอะไรผู้รู้คุณกตัญญูต่อบิดามารดา นะ เอาเรื่องของพ่อแม่ตัวเอง นะพ่อของตัวเองก็เลอะเทอะ แต่งตัวเป็นหญิง นะแก่จนจะเข้าโรงอยู่แล้ว คุณเป็นลูกคุณควรจะเตือนพ่อเตือนแม่ นะว่าพ่อกับแม่เนี่ย ต้องอยู่ฐานะอะไร ไม่ใช่ปล่อยพ่อตัวเองเนี่ยเอาวิกมาใส่ผม นะเลียนแบบลูกเขย ออกสื่อออก ยูทูบเบอร์ ไลฟ์สด ไร้สาระจริงๆวันนี้เห็นแล้วเนี่ยมันมันมันต้องอดพูดไม่ได้นะ การที่คุณเนี่ยนะครับ ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย คุณก็ควรจะอยู่ในสภาวะที่สำรวม นะพึงตระหนักว่าตัวเองเนี่ย ตกเป็นผู้ต้องถูกกล่าวหาว่าฆ่าคนตาย นะ ฆ่าเด็กตาย ดังนั้นเนี่ย สามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ คุณต้องมีคำว่าสำรวม ไม่ใช่มาโอ้อวดว่าตัวเองเนี่ย นะครับวันนี้มีเงินกูจะทำอะไรก็ได้อีเถิกนะ วันนี้ชะตาชีวิตของมึงสองตัวเนี่ยมึงรู้ไหมว่าอยู่ในกำมือของอัจฉริยะ ล้วนๆ ผัวมึงเนี่ยนะ ไม่เกินอีกสองเดือน ก็ต้องติดคุกแล้ว นะ ไม่เกินอีกสองเดือนผัวมึงก็ต้องติดคุก เพราะตรวจดวงชะตาชีวิตของผัวมึงแล้วเนี่ย กับมึงเนี่ยชะตาขาดทั้งคู่นะ ดังนั้นเนี่ย ปีนี้ มึงหัดทำบุญเยอะๆสร้างบุญสร้างกุศล นะด้วยเงินของมึงเอง เงินที่มึงเอาไปฟอกไว้อยู่ทางนางรำอ่ะ อยู่ลูกสะใภ้นางรำน่ะ ผมก็ทราบไม่ใช่ผมไม่ทราบ นะเงินที่มึงไปฟอกไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ มึงรู้จักคำว่าสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงินไหม ไอ้เถิก นะ ซื้อเยอะๆหน่อยรถอ่ะ ซื้อรถให้เยอะๆสร้างบ้านให้เยอะๆเดี๋ยวมึงจะไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ เราได้มีการฟ้องทางละเมิดไว้สิบล้าน นะ ศาลให้ห้าล้าน ศาลตัดสินจำคุกปั๊บบังคับคดีทันที ยึดทรัพย์แม่งให้หมด ให้แม่งเป็นขอทาน นะจะให้เป็นขอทาน รู้ไว้ด้วยว่า อัจฉริยะเนี่ยเป็นคนที่โหด นะ ผมฟ้องคดีใครก็แล้วแต่ ในคดีละเมิดในในคดีแพ่งนะครับ ให้กับ คนที่มาจ้างพวกผมทำงาน ผมยึดหมดแหละบ้านที่ดินรถยนต์นะครับไม่เหลือหรอกนะจำไว้อีเถิก อย่าคิดว่าวันนี้ปากดีนะ เป็นถึง กรรมการผู้จัดการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ประเทศไทยนะครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ทุกคนต้องเคารพกฎหมาย และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องรู้จักเจียมตัวต้องรู้จักว่าเรามาจากไหน คุณมาจากศูนย์นะ คุณมาจากขยะ วันนี้คุณจากขยะ นะ มาเป็นกรรมการผู้จัดการ คุณไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองเลย นะที่พูดเนี่ย พูดออกจากใจว่า บางครั้งความกตัญญูมันต้องมี ความสำนึกในคุณค่าของความเป็นคนต้องมี นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่าห้าวหาญจนเกินตัว และอย่าปากดี รับรอง นะ ถึงเวลาแล้วจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อีกไม่นานหรอกนะ รับรองได้ว่า ตั๋วเครื่องบินฮ่องกงเนี่ย ผมซื้อไว้ให้แล้ว รับรองไม่ได้บินกลับ ไปอย่างเดียวขากลับไม่มีนะ และเองเนี่ยนะ เป็นผู้ต้องหาเนี่ย เส้นผมเองเนี่ย ไปอยู่ในกางเกงเด็กได้ยังไงเนี่ย เองช่วยแก้ได้นะว่าเส้นผมของเองเนี่ย ไปอยู่ในกางเกงเด็กได้อย่างไร เอฟ ซี ควายๆของเองเนี่ยที่ยังแดกหญ้าอยู่เนี่ยนะ ก็เลิกแดกหญ้าหันมาแดกข้าวซะมั่งนะ ไม่ใช่อะไรอะไรก็เชื่อไปหมด เชื่อจนกระทั่งว่า แม่งแดกหญ้ากันอ่ะไม่ต้องแดกข้าวนะ อยากฝากถึงไอ้ไอ้อ้วนคนหนึ่ง นะออกมาเนี่ยโอ้ย มึงนี่อย่าให้กูพูดเลยอย่าให้เหลาไอ้อ้วน นะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยได้เจอกันเนี่ยนะ เดี๋ยวจะเตือนให้ฟัง คบคนพาลพาลไปหาผิด นะ คบบัณฑิตแล้วจะเกิดผล คบคนชั่วอัปปีจันไร มึงก็จะจันไรตามไปด้วยจะบอกให้นะ